สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน แม่น้องนนท์นะคะ มีอะไรให้ดู คือเราตัดทำความสะอาดสวนนะคะ ตัดต้นไม้แล้วก็เก็บต้นไม้ เศษที่มันหักลง ออกไปให้หมดแล้ว นี่เรามาเจออันนี้นะคะ นี่คือเห็ดหูหนูหรือเปล่าคะทุกคน เนี่ย เห็ดหูหนูเนาะว้าว มีเห็ดหูหนูเกิดบริเวณบ้านนะคะ ธรรมชาติสั่งมา ธรรมชาติให้มา แก้วจ๋า แก้วช่วยแม่ดูสิคะ มันใช่เห็ดหูหนูหรือเปล่าคะหืมมานี่ มานี่ มานี่ นี่ เร็ว เร็ว เด็กๆ เด็กๆ มาช่วยแม่ดูหน่อยเร็ว อันนี้ใช่เห็ดหูหนูไหมคะหืมเร็วมาตรวจสอบให้แม่หน่อยนะคะ นี่เจ้าเจ้าดูสิคะ นี่เห็ดหูหนูหรือเปล่าคะ นี่นะคะ คิดว่าใช่นะคะทุกคน เห็ดหูหนูแน่นอนเลยเราจะเก็บเข้าไปให้แม่ตรวจสอบ แม่อยู่บ้านป้าค่ะ มันน่าจะใช่เนาะทุกคนเนาะ คือตอนนี้กำลังจะเอาเห็ดมาลงปลูกที่โคนต้นมะม่วงนะคะ เห็นเขาทำใน YouTube เอาเห็ดโคน เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดไข่นะคะ เอาเชื้อเห็ดเข้ามาเทใส่รอบรากของขุดประมาณประมาณสักวาหนึ่ง ขุดลึกลงไปให้มันถูกถูกรากเขา แล้วก็เทโรยโรยเขาเรียกว่าปุ๋ยปุ๋ยคอกลงไป เสร็จก็เอาเชื้อเห็ดโรยรอบทับอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดดินกลบดินนะคะ เอ๊เราจะมีเห็ดกินกันแล้วนะคะทุกคน เราจะค่อยๆปลูกเห็ดในบริเวณบ้านเราเอ๊เดี๋ยวไปเรียกน้องนนท์มาดูค่ะ แก้วจ๋าไปเรียกพี่นนท์มาดูเห็ดลูก แก้วจ๋า ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ค่ะหนูมองอะไรคะหนูมองอะไรคะ
Morning. Get up time. ลูกชายนะคะยังไม่ตื่นเลย Get up time. Get up, get up. ไปดูเห็ดกันลูก แม่มีเห็ดหูหนู พี่นนท์เคยเห็นเห็ดหูหนูหรือเปล่า ไม่ใช่ไหมไปแม่จะพาไปดู เห็ดหูหนูมันเกิดอ่ะเซอร์ไพรส์มากเลย แม่ไปเห็นแม่กำลังจะไปตัดตอง ไป นี่พี่นนท์ ดูเลยลูก
อืม
นนท์ไปดู อ่าดูมาดู นี่นี่เข้ามาเข้ามาดูใกล้ๆ นี่ ฝั่งนั้นยิ่งเยอะนะลูกนะมาดู มาดูข้ามมา เข้ามาเลย แก้วจ๋า อ๋อซ้อมซ้อมตอนเช้าเช้าเด็กๆนะคะ สดชื่นมากเลย
ปีนออกกำลัง
วิ่งเล่นในสวนอ่ะวิ่งเล่นกันใหญ่ อ่า
แก้ว แก้วเป็นยายก็ยังมาวิ่งเล่น
แก้วแข็งแรงมากแก้วเป็นคุณยายนะคะอันนี้เป็นหลาน ให้พี่นนท์มาดูใกล้ๆสิลูก เดี๋ยวแม่จะเอาไปให้ยายดูด้วยว่าเป็นเห็ดหูหนูจริงหรือเปล่า แม่ก็ว่ามันใช่นะ ฮะ มานั่งใกล้ๆตรงโน้นฝั่งตรงข้ามโน้น อืมนี่นะคะ ตื่นเต้นกันมาก <laughs> แม่จะตื่นเต้นมาก เห็นยัง เห็นแล้วนะ เห็ดหูหนูแน่นอนกินได้นะคะทีนี้ทุกคนตรงนี้จะเก็บไว้
ยังไม่เข้าห้องน้ำเลยนะ
นี่ นี่สาวๆนะคะคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ สาวๆอืม ที่บ้านเรานะคะจะมีมัลเบอรี่ด้วย
แก้วจ๋าไปไหนล่ะคะ
ดกมากเลยนะคะทุกคน ดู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  เต็มเลยอ่ะ มันจะได้เก็บ เข้าไปฝากยายด้วย ยายชอบกินมัลเบอรี่ นี่นะคะ เยอะมากเลย โอ้ เยอะจริงๆโน่นนะคะ มองไปแบบหนามากเลยอ่ะ โอ้โห แล้วเก็บไปฝากยาย ตาไม่ชอบกินนะคะ ต้นข้างใน ฝั่งข้างใน โอ้โห เขากำลังเริ่มสุกสุกบ้างแดงบ้างนะคะ ใบเขาเยอะมากเลยใบมอน อุ้ยแก้วจะช่วยแม่เก็บเหรอคะ แก้วคะ แก้วจ๋า แก้ว แก้วมานี่ ช่วยปีนเก็บไหมคะ นี่นะคะ เก็บกัน ประจบพี่ชายนะคะ สีหลอด
หืม กล้วยติด
ตัดตองนะคะ มีอันนี้แถมมากับก้านตอง มันเหมือน ขี้ไต้นะคะ ยังเหนียวๆจากต้นไม้ ตรงนี้มันเป็นต้นสะแบงต้นตะแบกนะคะ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ โอ้เราได้ของธรรมชาติเพียบเลย ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ตรงต้นนี้ดีกว่า เด็กๆผู้ช่วยนะคะ พี่ชายไปเล่นสเก็ตบอร์ด <laughs> น้องๆมาช่วย ช่วยวุ่น เด็กๆอย่าไปเหยียบตองแม่นะ หยุดเลยหยุดเลยอย่าไปเหยียบตองแม่ไม่เอานะคะ พี่นนท์มาเลยมาเลยนี่ลูกตองอยู่ตรงนี้มาเก็บให้แม่หน่อย เดี๋ยวน้องๆมาเหยียบให้แม่ลูกมาเหยียบของแม่นี่ นั่นลูกนะเก็บไป ก้านตองสี่ก้านนะ จับเอาตรงกลางลูก จับเอาตรงกลางสี่ก้านเลยหอบไปไปเลย พี่นนท์มายืนฝั่งนี้ครับ มันถึงจะหอบได้ เออนั่นแหละลูก นั่นแหละนั่นแหละเราต้องรู้จักการเรียนรู้ลูก ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เป็นหนูต้องเอาด้านที่มันหนักอุ้มไปโน้มไปหาด้านโน้มแขนเข้าไปอีก ด้านแขนเข้าไปอีก เข้าไปหาโคนเขา ก้านใหญ่ๆไม่งั้นมันจะหักนะ ตองมาให้ยายแล้วนะคะ ตองกับดอกไม้ มันเป็นดอกไม้ ตอง ตองกับง่าย
อืมจังหวะมันก็หลายเลยหลายๆเอ้ยจะกลับมาให้ดีไปเกิดกับฝันให้เป็นกันเด้อ ไปเด้อลูกเอ้ย มา ที่เป็นแค่มาก ขอเป็นบูชาขอเป็นดี แค่จะเป็นเป็นแค่มากข้าจะจัดสรร แค่ทางที่จะไปบูชา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ บูชาสาธุ
ได้เก็บดอกไม้ไว้บ่ล่ะแม่
เจ็บเนาะ เจ็บเลยนะ ไปรอก่อน
ให้ชนะชนะ ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ต่อบ่เป็นหยังแต่บ่เป็นหยัง
ได้ไง แต่ยิงหลายคนแล้วน่ะ
อยู่ข้างนี้มันมีเขาอยู่
เราก็ไม่ต้องกดใจมัน
แต่งไว้เดียวใจนั่นใช่ค่า
เรากดถูกใจให้
คนบ้าเขาเกิด ที่ที่
คนที่ให้เรายิง
ปฏิวัตินั่น ของเพี้ยนอยู่บ้านผมเนาะจริงๆของจริงก็ดังเลย
เรากดให้แม่แล้ว อย่าเพิ่งโถ
เปิดนั่นละ
รอด้วย
มันก็รู้ว่าอยากไม่ยุ่งหัน
เหยียบเหยียบตีน เหยียบตีนเสือ
มันก็ห้างเลยห้างกับห้างอยู่นั่นแหละชี้อยู่นั่นแหละ เราว่าต้องว่าเพื่อนมันไม่อยู่เป็นอาจารย์ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ เปลี่ยนแปลงที่ละบาท
เมื่ออะไร
พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บ
ที่เห็นผู้ชายคนเดิม
บ้านเนี้ยก็เปลี่ยนแปลงได้บาท
มีคนเด็ก
ไปเกียดเบื้องนี่
เมื่อกี้เรานึกว่าคนอื่นแต่ที่แท้เป็นนี่
เมากันเลย ไป
เราอยู่ใกล้นี่เลย
แล้ว
เฮ้ย yes นะอืมค่ะ กดเป็น yes ก่อน yes แล้ว no no no
จุดลงนั้นใหญ่เด้สลาใหญ่ก็มูเด้หลังนั้นแต่ลางมันถึงมีของที่เนาะ
เฮ้ยเราต้อง เราเจอคน เราเจอคนเรายิงด้วย
ต้นม่วงมีต้นหยังละตาราง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้นี่เจอเพื่อนเรา
ไม้บ้านโคกสูง
ใช่ใช่ใช่
ได้หลังบ้านโคกสูงเด้อ
ไปยังไงเพื่อนนี่ ยิง ยิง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  ยิงไปปรับ โอเค โอเคไม่ไหนแหละ
หอระฆัง หอระฆังก็มี
นี่ที่ลงท้ายด้วยหนึ่ง
โอ้บ่ เก็บเกินไปบ่
หอระฆัง
อะไรเราลงท้ายด้วยสองเออสอง
หอระฆังผมจะหนาบันได
เมื่อกี้พี่ลงท้ายด้วยหนึ่ง
บันไดขึ้นขึ้นขึ้นสลาไป
พี่มีคนมา พี่ไหน ตอนนี้น้องๆก็กลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไป
ไปกันค่ะกลับบ้านกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ดี